เช็ดให้มันหมุน
เฮ็ดซุมื้อเลยบ่จั่งซี้ มานี่มานี่มานี่ เอาละครับเดิน เดินตามไก่แล้ว ไปไหนออนแอนไปไหน เจอไก่หลอกแล้ว เจอไก่หลอกแล้ว อืมอืม อืม อืม ขออภัยในการที่ไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ บ่ลืมถ่ายน้องใส่ดีครับ <laughs> ย่างตาม อันนี้ไก่ชื่ออะไรไปเลอะ ไปเลอะ เอาแน่นเหรอ เดินตามไก่ โอ้ยลูกหลาตากแดดเบิด ออกอ่านแล้ว โอ้ยอาบน้ำให้ไก่ โอ้ยเนาะไก่บอกไปผมซะ เอาละครับเดินตามไก่นะครับ ไก่ก็ ไก่ก็แล่นหนีคนไก่เช็ดน้ำ ไปเลยเอาถ้วยวางก่อนเร็วแล้วก็จับไว้นะ เลอะ เอาถ้วยวางไว้ก่อนนะ ไปเลย ต้นบัว โอ้ยไม่ยอมครับ สิเช็ดให้ได้ จะอาบน้ำให้ไก่นะครับนี่คือ ลูกรักของเขานะครับ ไก่ชื่อว่าอ้อนแอนนะครับ ไก่ไม่ชื่อแม่ซะแล้ว ไก่มันยอแล้วไก่มันยอแล้ว <laughs> ดูมุ่งมั่นในการเช็ดน้ำไก่มาก เตะไก่เราเตะไก่เรา ออกไหม เลอะ ไปเลอะ บึง มือยังอีก เหนื่อยยัง เหนื่อยหรือยัง หมายถึงไก่เหนื่อยหรือยังเดินอ้อมมันเนี่ย ตอนนี้กำลังดูครับ ไก่ทำอะไรอยู่ ไหนล่ะหน้าคน มุ่งไล่ ออกไหม ออกมาไหมนี่ อุ้ยไก่ไปแล้ว ไก่ไปแล้ว ไปแล้ว ไก่หนีแล้ว ไปดูเร็วดูเร็ว ไก่ทำอะไร ไก่ทำอะไร มาออกมาเร็ว ไอเลี้ยงไปแล้ว
ไหนไก่ ไปเอามาเอาไก่มา วางไว้ตรงนี้
หาไก่ตัวใหม่แล้ว
แล้วตัวไหนอีก
มันเป็นจริงแต่หนามันคือเอาคนไหน ฮะ มันหลาคำแพง ฮะ ให้หาเป็ดปะไปบ่ อยู่นี่เลย กำลังมองดูไก่ กำลังหาเหยื่ออยู่เอาตัวไหนมาเช็ดน้ำดี ไปไหนทีนี้ เดินคนเดียวทีนี้ ไม่กลัวหรอ โอ้ไปหาต้า เห็นต้า ว่าเอายางไปใส่ไปหาต้าอีกแล้ว
ร้อนนั่นแหละ
ไปหาต้านะ ไม่สนครับเดินไปหาต้าอย่างเดียว อย่างแต่ต้านี่ ตาบนหนีดอก
ไปดูไก่ไป ดูไก่ข้างในเดิน
หาแอนเลยแอนอยู่ในซุ้มมันนะ
ร้อน ตีนเหยียบอย่างวัน เหยียบน้ำแพ้
ไหนดูดูสิอยู่ไหน เห็นไหม หนูเห็นไหม
มันอยู่บน
หรอไหน50ดูหน่อย เอาละอุ้ยอุ้ยพาเดินพาเดินเดินย่องเดินย่อง โอ้ยเกี่ยวกับอะไร ไหน ไหนแอนเห็นไหม หนูเห็นไหม หนูเห็นไหม ไม่เห็นเลย ไม่เห็นมีเลย หืม ไหนไม่เห็นมี
ไม่มีคนแอนเลย
เอานั่นไปไหนน่ะ เอานั่นไปไหนน่ะ เอานั่นไปไหน
เดี๋ยวไปที่
ไปดูสิ ไปดูสิเลยนะ ไม่เห็นมีแอนเลยแอนมันนู่นนู่นนู่น
ไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่น นี่นี่นี่มาฝั่งนี้นี่
ไหนตรงไหนอ่ะ
นั่นตรงนั้นน่ะ มานี่มานี่เดินมานี่ เดินมานี่ก่อนนั่นเห็นไหมน่ะไปไกลนู่น
ไหน
นั่นนู่น อยู่ไกลนู่น นี่มานี่มานี่เดี๋ยวติดพาไปดูแอนมานี่มานะ
อ๋อแอนอยู่ตรงข้าว
ใช่ตรงข้าวเอาเลย
เฮ้ย โอนแอนไปไหนอ่ะ
นี่ไงฝั่งนี้เนี่ยมันนี่ มันนี่ เรียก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  มาแล้วมาแล้ว ออนแอนออนแอนออนแอน ไหนเรียกไก่เขาเรียกยังไง หาไปเลยเขาเรียกไง
ออนแอน
ไอออนแอน ไหนเรียกไก่สิ ไปเลย ไปเลยครับ เรียกไก่สิ ไหนไก่หนูตัวไหน ไหนไก่หนู ออนแอนออนแอนเอ้ยออนแอน ออนแอน
ไม่ให้น้องจับ
เอ้ยมาให้น้องจับหน่อยเร็ว ออนแอน